ค่ะ อีก40คนไม่ไกลเกินจริงค่ะได้แน่200คนแรกได้แน่ค่ะขออีก40ท่าน ไปค่ะไปค่ะอนุมัติแล้วคุณแต๋วเข้าง่ายมากเลยอ่ะคุณแต๋วเข้าไวอ่ะคุณแต๋วเข้าได้อีกคนแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่เข้าไปเป็นเพื่อนกันค่ะ ขอบคุณนะคะดึงมือเพื่อนกันเข้าไปค่ะ ขอบคุณนะคะใครเข้าไปแล้วก็ยังดูอยู่ก็ช่วยกันนับนะคะอ้าวคุณเพชรรัตน์เข้าแล้วค่ะ ไปค่ะไปค่ะ ขอบคุณคุณเพชรรัตน์นะคะ ไปกันเลยค่ะขออีก40คนค่ะจะได้200คนแรกสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ขอค่ะขอค่ะรออนุมัติคุณมันธนาโอเคค่ะคุณมันธนารอก่อนนะคะอย่าเพิ่งออกจากแม่นะคะแล้วเดี๋ยวเข้าได้แล้วบอกด้วยนะคะ อย่าเพิ่งออกนะคะ <coughs> เจ็บคอมากเลยค่ะ
เดี๋ยวลงไปกินเสือระวัง
เมื่อวานนี้ยังไม่อู้อี้เลยเป็นซะแล้ววันนี้
อ่า
แสดงว่าเสือต้องข้ามมา
ค่ะรอก่อนนะคะเดี๋ยวเข้าได้แล้วบอกด้วยนะคะ ไปช่วยกันค่ะพวกเราขอให้ได้ไลฟ์แรกประเดิมวันแรก200ท่านก็ยังดีนะคะ
พี่เกครับ ตรงไปเลี้ยวขวานะครับบอกอปพลนะครับ ผมครับ
ไปค่ะไปค่ะ161161แล้วค่ะกลุ่มปิดงานไหว้ครูค่ะงานไหว้ครูลิเกบ้านบารมีค่ะงานประจำปีนะคะงานบุญค่ะ ก็คือวันที่ 3-4 ตุลาค่ะ
ไม่ผ่าน บอก
พี่เกครับ
ไม่รีบค่ะ เดี๋ยวแค่เดี๋ยวเงินหมดก่อนไม่ได้เข้า
ฝาก
โอ้พูดน่าสงสารเลยชีวิต
พี่เกครับ
163ขออีก2คน
ตรงไปเนี่ย
ขอ อีก2คนค่ะ163นะคะคุณนพภา ไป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  ขออีก2คนซื้อได้เพจลิเกลุงฟ้ากฤษดาบารมีอ้าวคุณจัมโบ้เข้าได้แล้วค่ะ เฮ้ คุณจัมโบ้เข้าได้ แล้วโอ้พระแกหัวทีหมดตามหมดเลย
อ่า
เขาไม่เห็นนะบีบแกที่
เออ เออลูก
เด็กไม่เห็น เมื่อคืนขับดำดงซักถุงเท้าหายใจไม่ทันเลยค่ะ คุณจัมโบ้เข้าได้แล้วขอบคุณคุณลูกหมูคุณลูกหมูเข้า กลุ่มปิดงานไหว้ครูลิเกลุงฟ้าหรือยังคะงานประจำปีลิเกลุงฟ้าบารมีค่ะ
รถเนี่ย ติดแก
คุณพิสมัยจ้ารออนุมัติรอก่อนนะคะ อ้าวเข้าได้แล้วอีกหนึ่งจ้า เข้าได้อีกหนึ่งจ้าไปค่ะไปค่ะ ไปนะคะ <laughs> ขอบคุณคนที่เข้าแล้วด้วยค่ะ